สวัสดีเพื่อนช่าง FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ มีอะไรมา ทำ อีกแล้วนะครับเป็น มอเตอร์ ไม่ใช่เป็นพัดลมนะครับไม่ใช่มอเตอร์เป็นพัดลมนะครับ มีของเล่นใหม่มา ลองดูนะครับก็ ไม่เคยใส่หรอกครับผมแต่ว่า ลองดูว่ามันดีไหมมันก็น่าจะดีนะเพราะว่ามันเป็นลูกปืนนะ ปกติมันจะใช้บูทจะใช้กับ2ตัวนี้นะครับพัดลม2ตัวนี้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันต้องแก้ไขเบ้า ที่มันรับลูกปืนนิดนึงนะครับวิธีการแก้ไขเดี๋ยวจะมา ทำให้ดูส่วนตัวนี้ ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรใส่เบ้าเดิมนะครับ หรือจะใส่เบ้าเดิมหรือจะเป็นเบ้าโมนิฟายก็ได้นะครับเบ้าเดิม นะครับเบ้าเดิมก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวไม่ใช่เบ้าตัวล็อกบูทนะครับมันจะ ให้ดูเป็นอย่างนี้ ตัวบูทเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ เป็นเบ้าแบบนี้เป็นตัวล็อกแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับตัวโครงมันจะเป็นเหล็ก สำหรับตัวนี้ ส่วนตัวเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นโลมิเนียมหรืออะไรนี่ตัวนี้มันจะไม่มีมันจะเป็นแบบ ฝาปิดเป็นปิดเลยนะปิดบูทแต่ตัวนี้บูทตัวนี้เป็นเหล็กแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบของแบบ มันจะมีหลายแบบนะของ ฮาตารินะครับผม เบ้าแบบนี้ก็ใส่ง่าย ไม่เหมือนไอ้เป็นฝาเป็นแบบบีบเข้าไปอย่างเงี้ยอันนี้บีบเข้าไป บูทมันนะครับผมใส่บูท ตัวบีบมันก็ตัวนี้ตัวนี้ต่อตัวนี้ ตัวนี้ มีหลายตัวนะครับ ก็แล้วแต่เราจะทำแต่ช่างกบใส่ไอ้ตัวนี้ มีเพจหนึ่งเดี๋ยวจะ เอาวางใต้คลิปให้นะครับ มีบูท ชุดนี้นะครับเป็นมากับมันนี่ครับใส่อย่างนี้เลย แต่ตัวนี้มันจะเอาใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้ แต่มันมียางของมันต่างหากนะครับ เป็นยางแบบเป็นแบบนี้แหละเป็นทรงแบบ นี้ นี่ทรงแบบนี้นะครับ มันจะเป็นยางแล้วก็ใส่กับตัวเดิมมันนะครับสำหรับตัวเดิม ใส่แบบนี้ใส่เข้าไปตัวเดิมตัวนี้แต่ไอตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ คล้ายกันเลยเป็นรุ่นใหม่ที่เขาให้มาพร้อมกับ ไอตัวนี้นะครับลูกปืน ตัวนี้สำหรับเป็นสปริงข้างใน เบอร์ของมันนะครับมัน อันนี้สำหรับรุ่นโครงเหล็กนะครับถ้าเป็นรุ่นมอเตอร์ที่เป็นรุ่นโครงโลมิเนียมหรือเปล่านะครับเป็นโลมิเนียม ก็จะเป็นแบบนี้ ใส่กับเบ้ามาเลยนะครับ ต้อง modify อีกทีหนึ่งนะครับก็ต้อง modify อีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า แต่ลูกปืนเหมือนกันนะครับ อ๋อเล็กกว่า อ๋อลูกปืนเล็กกว่าตัวนี้นะครับ ลูกปืนก็คือขนาดตรงนี้8มิลเหมือนกัน ขนาดใส่แกนนี่8มิลอันนี้14 12 14 16นะครับขนาดลูกปืน8มิลแต่ถ้าเป็น18นิ้วก็ใส่9มิลนะครับลูกปืน9มิลก็เบอร์มันจะเป็น เบอร์เดียวกันแต่ว่า ไอตัวลูกปืน คือที่ใส่แกนตรงนี้มันจะเบอร์เดียวกันนะครับ แค่มันเลขต่างกันแค่นั้น แต่ว่าถ้าเป็น18นิ้วมันจะใส่9มิล แกนตัวนี้มัน9มิลของ18นิ้วนะอันนี้16นิ้ว14 16ใส่ได้12ก็ใส่ได้นะครับ8มิล มันจะเป็นเบอร์นี่เบอร์ของมันนี่ละ เบอร์ของ ลูกปืน นะครับนี่ 628Z นะครับเบอร์ลูกปืน ส่วนเบอร์ไอ้ที่เป็นโครงเหล็กก็เป็น6 เท่าไหร่608หรือเปล่านี่ครับ 608Z ตัวเดียวกันนะครับก็คือ แกนที่ใส่แกนใน8มิลเหมือนกันแต่โครงข้างนอกก็เหมือนกัน อันนี้มันเป็นแค่ตัวดัดแปลงนะครับตัวดัดแปลงสำหรับ พัดลมที่เป็นโครงเหล็กกับโครงโลมิเนียมนะครับมันจะต่างกัน โอเคครับเรามาจัดเลย จัดตัวไหนก่อนจัดตัวที่เป็นโครงเหล็กก่อนเนาะ เดี๋ยวจะจัดทั้ง2ตัวเลยนะครับ อันนี้ FC ก็ทำได้นะครับที่ไม่ใช่ช่างนะครับทำได้นะครับ ไม่ต้อง เป็นช่างเป็นอะไรก็ทำได้ ใส่เบ้าตัวอย่าง แต่ต้องเตรียมอะไรมั่งสำหรับที่เป็นพัดลมโครงที่เป็น โลมิเนียมนะครับส่วนโครงเหล็กไม่ได้เตรียมอะไรนะครับไม่ได้ modify อะไรเยอะ ไม่ต้อง modify เลยนะครับเพราะว่ามันสวมใส่ได้เลย แค่ซื้อชุดนี้มาเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวให้สั่งไปเลย ตัวนี้เราไม่ต้องใช้ตัวเดิมนะครับอันนี้ตัวเดิมของมอเตอร์ไอของ พัดลมนะครับตัวใหม่มาจะเป็นแบบนี้นะครับใส่ไปเลยอย่างนี้นะครับ ฝั่งไหนก็ได้นะครับฝั่งไหนก็ได้ นะครับมันจะมีชื่อร้านบูรพา มันมีชื่อร้านด้วยเห็นไหมครับ บูรพาก็มีชื่อร้าน ไม่แพงนะครับช่างกบสั่งมาชุดละ70 บาทนะครับพร้อมส่ง ไม่แพงนะครับ ใส่ฝั่งไหนก็ได้ ใส่สปริงตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลงไป มันจะเด้งนี่เขาบอกมันเด้งจริงๆมันเด้งมันเด้ง ตัวนี้เราก็ใส่ ถือว่าดีอยู่นะครับดีอยู่เพราะว่าถ้าเป็นแกน เป็นบูท ทำไมช่างกบถึงไม่ใส่เป็นบูทแบบนี้มันหาซื้อยากนะครับขนาดของมันมันไม่เหมือนกันนี่ไงความ194ไม่ใช่ว่าเราวัดขนาดความยาวมัน194จริงแต่ว่า พอวัดจุดนี้นี่ระหว่าง ตัวทุ่นพวกนี้นะครับ มันจะ ไม่เท่ากันอันนี้192เห็นไหมความยาวไม่เหมือนกัน ที่เปลี่ยนก็คือนี่มันลายเห็นไหมครับ ขัดไม่ได้นะนี่เห็นไหมครับ มันลายมันแบบว่าเป็น แบบ คือเหล็กแกนตัวนี้มันเสียไปแล้วไงมันใช้ไม่ได้แล้วมันลายนะครับ ถ้าใส่ ไอตัวลูกปืนนี่โอ้โหใช้ยาวเลยนะครับถ้ามอเตอร์ไม่ไอขดลวดไม่เสียนะครับ มันลายหมดเลยหาแกนไม่ได้ มันหาได้ตัว92 192 192 มิลนี่มีนะครับแต่ว่าไอตัว194 มิลหายาก จำไม่ได้ด้วยว่าไอตัวไหนมันเป็นของโครงเหล็กหรือโครงไอโลมิเนียมนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทำโครงโลมิเนียมโครงเหล็กก่อนนะ เอาทำไมมีสปริง2อัน มีเยอะจัง แถมมาให้เยอะอ่ะ มีสปริง2ตัวด้วย แถมมาเฉยๆนี่มันจะเด้งเขาบอกว่าปกติมันจะไม่มีไอตัวสปริงนะครับนี่ ตัวเหล็กฟ้าสปริงปกติเขาบอกอันนี้เวอร์ชั่น3นี่เวอร์ชั่น2นะครับอะไรของเขานี่แหละตามร้าน ใส่สปริง ใส่อันนึงนะสงสัยเขาแถมมาให้ถ้าใส่เยอะมันก็น่าจะแข็งไป ใส่อันละตัวละมั้งนะครับแถมมาเยอะแยะเลย นะครับ เดี๋ยวใส่ก็เราก็เก็บไว้นะครับไว้ใช้เผื่อ ได้ใช้นะครับเพราะว่า ใส่ของเราเองทำให้ลูกค้าอย่างนี้ แล้วแต่เราเอานะครับเอาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะว่าเอา บีบเข้าไปเลย มันเด้งข้างในเด้งจริงๆนะครับ มีการสปริงตัว ตัวนี้ก็สปริงตัว มีการสวิงตัวของมอเตอร์ของลูกปืนนี่มี มีชื่อร้านด้วยนะครับ ร้านบุรพาตัวนี้ก็เก็บไว้ ตัวนี้ไม่น่าจะใช้นะไม่น่าจะใช่ หรือว่าใช้อยู่เดี๋ยว มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าได้ใช้ไหม นี่แหละที่ว่าโครงเหล็ก เป็นโครงกลมนะครับโครงเหล็กตัวนี้แบบนี้มันเบ้ามันจะเป็นแบบนี้ ไม่เหมือนไอตัวโลมิเนียมนะครับอันนี้ก็โครงกลมเหมือนกันนะครับเป็นกลมเหมือนกันแต่เป็นโลมิเนียม ตรงนี้เป็นเหล็กนะครับตัวเหล็กจะใช้เบ้าใช้แบบนี้ นะครับ ก็ ใส่ดูนะครับ ไม่เคยใส่นะครับครั้งแรก ลองดูว่ามันโอเคไหม ที่การใส่ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้นี่ ตัวนี้เบ้าเดิมนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมล่ะ นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ ตัวเฟือง ชุดนี้ออกแล้วก็แกะงัดแงะ มันมีงัดแงะอยู่ข้างหลัง นะครับนี่ไอ้ตัวนี้ก็ใส่ที่เดิม ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่ง่ายตัวนี้นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่เป็น เขาเรียกว่านี่อย่างเงี้ยที่เป็นโลมิเนียมอ่ะมันจะต้องดัดแปลงใช้ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งนี่อันนี้ใส่ง่ายเห็นไหมครับใส่เข้าไปเลยมันเป็นเบ้าของมัน แล้วก็ ค่อยๆหงายนะครับแล้วก็ ข้างบนอย่างนี้ เอาหมุนเรื่อยเลย นะ ระวังไปโดนไอ้ขดลวดนะครับบางทีต้องระวัง หันไปฝั่งนี้ ตรงนี้เราก็บีบเข้าไป นะครับ นี่มัน ใส่เข้าไปตรงไอ้นี่พอดีนะครับเราก็บีบเลยนะครับ แจ๋วเลยครับ มันไม่แข็งหรอกครับมันอ่อนๆนะครับ ก็ บีบเข้าไปเลย โอเคนะครับ โอเคสวยงามนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับมันจะเด้ง มันเด้งนะครับ ทำง่ายๆตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับเดี๋ยว ใส่ เดี๋ยวช่างกบทำให้เสร็จก่อนนะครับตัวนี้วิธีงัดแงะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนช่างที่หรือเป็น FC แหละครับทำได้นะครับที่ ไม่เป็นช่างก็ทำได้ดูคลิปช่างกบทำได้เลยนะครับเอาตัวนี้ออก ใส่ให้ถูกทางแหละครับ อันนี้จำไว้นะครับไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างบนนี้นะครับ ตัวใส่กระปุกใส่นะครับ เช็ดดีๆพวกนี้ก็เช็ดออกให้ดีๆ เรา mark เลยเราจะกลับด้านนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามัน เอาที่เดิมมันดีสุดนะครับเราก็ mark ไว้ ด้านไหนเป็นด้านไหนนะครับ แต่มันก็พอได้นะครับไม่มีปัญหาหรอก เช็ด พวก น้ำมันน้ำมันออกเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวกับน้ำมันแล้วพวกนี้ นี่ตัวเดิมจะเป็นแบบนี้ หาไอตัว ปากแบนนะครับงัด แบนแบบไหนก็ได้งัดนะครับผม งัดเลย มันอ่อนๆครับเหล็ก นี่งัดเลย ไอแบบเดิมนะจะใส่ก็ถือว่า ยากอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรครับแบบเดิมนะครับ แต่ช่างกบไม่เคยใส่เห็นในคลิปเขาทำนะครับก็ มันต้องบีบแบบ เนี้ย ออกมาแล้ว ตัวเดิมมันจะเป็นแบบยางหุ้มใช่ไหมมันใช้อันนี้ครอบมันจะเป็นยางแบบหุ้มเราต้องเอาเข้าไปอย่างเงี้ยเราต้องบีบ กดให้มันแบบ กดให้มันพอดีอ่ะมันถึงจะแต่ตัวนี้ แต่ชุดนี้นี่ชุดนี้ แจ๋วเลยนะครับรุ่นแจ๋วเลยนะครับซื้อร้านนี้ โอเคนะครับร้านบุรพานะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับนี่เห็นไหม ตัวเก่าจะมีตัวบีบ โอเคเดี๋ยวเก็บไว้นะครับ แล้วก็เช็ดภายในก่อน เช็ดให้สะอาดนะครับ ใช้ยาวเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ใช้ยาวเลย ทำใช้เองก็ ใช้ยาวๆนะครับ อาจจะมอเตอร์อาจจะไปก่อน มอเตอร์อาจจะไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ใส่นะครับตามรูมันเลยมันมีรูของมันอยู่แล้วนะครับ ตามนี้ ตัวนี้ก็บีบเลย แจ๋วเลยนะครับแบบนี้ ให้มันลงแน่นๆเราก็ ทุบๆนิดนึง บีบๆให้มันนิ่มๆนะครับ ใส่ตัวนี้เลย แบบหนึ่งนะครับที่ว่าเวลามันเราใส่แกนนี้เราใส่เข้าไปนะครับมันฟิตนะครับมันฟิตอย่างเงี้ย มันใส่แล้วมันรู้สึกเอ๊ะทำไมมันฟิต มันใส่ยากนะครับ ใส่บางทีเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ยมันฟิต นี่ฟิตเลยนะครับ บางครั้งเราใส่ฝั่งนี้ ไอ้บางอันมันจะฟิตนะครับ นี่ ฟิตหน่อยเราก็ขัดนะครับ ขัดยังไงก็ตรงนี้ ครับ ขัดนิดนึงนะครับ แล้วก็ทาน้ำมันหน่อยๆนะครับมันจะเข้า เข้าไปแล้วนะครับเห็นไหม เข้าแล้วนะครับหรือจะทาน้ำมันเข้าไปก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม เข้าไปแล้วนะครับ ถ้ามันฟิตมากเราก็ขัดนิดนึงขัดอีกก็ได้นะครับ จนกว่ามันจะเข้าได้นะครับ บางทีมันก็ไม่ได้ว่ามันเป็นที่แกนนะครับบางทีน็อตพวกไอ้นี้มัน จะ เกิดการฟิตนิดนึงไม่มีปัญหานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามันฟิตมากสมมติว่าช่อง เวลามันสวิงตัวนะครับ สมมติว่าไอตัวทุ่นมันสวิง เข้าออกเงี้ย สวิง มันจะสวิงเข้าออกเงี้ยเรามาดูตรงนี้ด้วยนะครับว่า ไอตัว แหวนตรงนี้นะครับ แหวนรองตรงแกนเนี้ยมันเยอะไปหรือเปล่าเราลองขยับ ไอตัวทุ่นเข้าออกดูนะครับถ้ามันตึงไป ให้มีช่วง ทุ่นตัวนี้ให้มัน สวิงได้เวลามันทำงานนะครับอย่าให้มันฟิตไปถ้าฟิตไปมันจะฝืดนะครับ ใส่ลองดูนะครับมัน ไอตัวนี้มันฟิตไหมนะครับ ใส่เข้าไป ค่อยนะครับโอเค อันนี้ของช่างกบเรียบร้อยนะครับ ถือว่าหมุนดีอยู่ ไม่ฟิตเท่าไหร่นะครับ ก็โอเค หมุนเลย หมุนดีอยู่นะครับหมุน เดี๋ยวจะลองดู ใส่น็อตแป๊บหนึ่งนะครับผมมาดูกันนะครับอันนี้เสียบปลั๊ก ลองหมุนดูนะครับ ปึ๊บเห็นไหม ลื่นมาก ดูช่างกบจะปิดมันยังลื่นเลย นะครับนะปิดแล้วโอ้โห ปิดแล้วนะครับหมุนลื่นเลยแจ๋วนะครับแจ๋ว โอเคครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่ง แนวทางนะครับผมให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับอย่าให้มันฟิตมากให้มันดึงเข้าดึงออกได้ตรงนี้นี่ครับ มันสวิงตัวเวลามัน ทำงานมันจะดันมาข้างหน้านะครับให้มันมีช่องว่างด้วยนะครับนี่ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ดึงเข้าดึงออกนิดเดียวก็ได้นะครับลองแหวนเข้าไป หรือว่าอันนี้รู้สึกจะเยอะหน่อยเดี๋ยวจะหาแหวนมาลอง แต่มันก็พอหมุนได้ไม่ต้องลองก็ได้นะครับผม <coughs> ตัวนี้ก็เป็นโลมิเนียมนะครับนี่มันจะเป็นเบ้าแบบนี้ใช่ไหมล่ะเราต้องงัดออกเลยนะครับงัดออกเลย <coughs> โอเคครับ โอ้ ไม่ออก เดี๋ยวเลื่อน น่าจะออก โอ้ไม่ออกไม่ออกครับ เดี๋ยวไปต้องใช้ อันนี้เยอะหน่อยพลังเยอะไอ้ปลายไขควงไฟฟ้ามัน โอ้โห ได้ไหมเนี่ย ไม่ออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็ไม่ต้องไป แกะมันออก โอ้ ไม่ต้องไปแกะจริงๆก็ไม่ได้แกะนะตรงนี้ นะครับ ออกยากมาก ต้องกระแทกอย่างเดียว ว่าจะล้างหน่อยนะครับล้างไม่ได้ จริงๆก็ไม่ได้เอาออกหรอกครับงัดแค่ตัวนี้ออกก็พอ ว่าจะล้างไอ้ตัวนี้ก็เลยว่าจะเอาออกหน่อย ปัดฝุ่นแค่นี้นะครับ <coughs> ก็งัด แค่งัดตัวนี้ออกนะครับ ไอ้ควงแบนๆก็ได้ครับจริงๆถ้าเอาตัวนี้ออกได้ ก็ใช้เป็น <coughs> แบบนี้นะครับ ตีได้ตีออกเดี๋ยวจะตีให้ดู ตีออกแต่มันก็ต้องมางัดทีหลังเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ออกเลยก็ได้เนี่ยนิดเดียว ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เอาออก นะครับ อ๋อตัวนี้ใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปดัดแปลง อุ้ยมันใส่ได้ไหมเนี่ย ทำไมมันมีไอตัวร่องด้วย น่าจะได้นะ นะครับขอเช็ดแป๊บหนึ่ง นี่ครับ มันมีหลายแบบนะครับก็เลย <coughs> ไม่รู้ว่ามันยังไงนะครับนี่ แบบนี้นะครับ นี่บางรุ่นจะมีไอตัวนี้ ที่มันเป็น ปูดขึ้นมามันเป็นแบบ ยังไงล่ะ นี่มันเป็นแบบนี้ มันจะต่างจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเรียบแต่อันนี้มันมี เป็นอะไรอะเขาเรียกอะไร <coughs> ตัวนี้มันจะเรียบหน้ามันจะเรียบแต่ตัวนี้มันจะมีไอตัว แบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่มันจะเป็นชั้นขึ้นมาอย่างเงี้ย นะครับนี่เราต้องเอาตัวนี้ออกให้มันเรียบเหมือนตัวนี้ นะครับตัวนี้ดีนะที่มันเรียบมันใส่ง่ายนะครับนี่ตรงกลางเห็นไหมมันเรียบ ต้องให้มันเรียบงี้นะครับมันถึงจะใส่ ให้พอดีถ้าเราใส่ตัวนี้เห็นไหมใส่มันใส่ไม่ได้ มันปูด เราต้องใส่ตัวนี้อย่างช่างกบใส่ก็ใส่ฝั่งไหนก็ได้นะครับจริงๆช่างกบจะใส่ฝั่งนี้ ใส่ฝั่งนี้ก็ได้แต่ช่างกบจะใส่ฝั่งนี้เพราะว่ามันมี ตัวกันฝุ่นตรงนี้ด้วยนะครับใส่ฝั่งนี้ ใส่เข้าไปมันจะเรียบเลยนะครับ เห็นไหมนี่มันเรียบเลยเห็นไหมครับ เรียบพอดี <coughs> เห็นไหมมันจะเรียบพอดี มันไม่ปูดเยอะมีปูดนิดเดียวนะครับแต่มันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ใส่ไอ้ตัวนี้มันจะปูดเยอะนะครับ เราต้องใช้อะไรทำให้มัน หาย ใช้ตัวนี้นะครับนี่ โอซอ ครับ เอาไปอย่างนี้แล้วก็จิ้มอย่างนี้ ทำยังไงก็ได้นะครับเอาตัวนี้ออกหรือวาง โอซอก็ได้หรือเป็น ดอกสว่านที่มันเบอร์ใหญ่ๆนะครับ เอาตรงนี้ออกนะครับให้มันเรียบหน้าตรงนี้ให้มันเรียบนะครับ ทำก็ <coughs> โอโซก็ได้นะครับก็จับอย่างเงี้ย ให้มันตรงใช่ไหมล่ะมันมีดอกสว่านอยู่ตรงนี้ดอกสว่านตรงนี้เอาให้มันเป็นรูแล้วก็หมุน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 ค่อยๆค่อยๆไถออกนะครับ นี่ครับตรงนี้ให้มันเรียบแค่นั้นนะครับมันก็ใส่ได้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ใส่ได้แล้วนะครับไม่ต้องไป modify อะไร มันก็ไม่ปูดเยอะนะ ถ้ากลัวมันปูดเยอะเราก็กลับหน้า ถ้ามันปูดเยอะตรงนี้เราก็กลับหน้าเดี๋ยวลองกลับหน้าดูว่ามัน อย่าให้มันปูดขึ้นมาเยอะนะครับอย่าให้มันปูดขึ้นมาเยอะ นะครับเรากลับหน้าได้นะครับเราปูดหรือโผล่ไม่ใช่ อย่าให้มันโผล่ขึ้นมาเยอะนะครับ ใช้ศัพท์ผิดหรือเปล่า <laughs> นี่อย่าให้มันโผล่ขึ้นมาเยอะ อันนี้ก็เรียบดีอยู่นะครับ พอๆกันหรอวะ ก็เหมือนกัน ฝั่งไหนก็ได้ แต่ช่างกบชอบฝั่งนี้ มียางด้วยใช่ไหมล่ะฝั่งนี้ไม่มียาง กันฝุ่นพวกนี้แต่ฝั่งนี้จะมีรอบเลยนะครับ ใส่ฝั่งนี้เลยแหละ ลองดูนะครับฝั่งไหนใส่ได้ก็ใส่ฝั่งนั้นนะ ครับเลี่ยมดี ตัวนี้ครับ ช่องว่างที่แกนอะที่แหวนรองอะพอดีเลยเห็นไหมครับมันสวิง นิดเดียวเองเห็นไหมครับไม่เยอะนี่ครับนิดเดียว ใช้ได้นะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็คงต้อง จบคลิปแล้วครับ หมุนลื่นสบายดีเลย ถอดออกโอ้โหหมุนยังหมุนดีเลยเห็นไหมครับ ลื่นดีมากนี่อย่างเงี้ย ใส่แล้วโอ้โหใช้ได้ทนลูกปืนนะครับ อาจจะ มอเตอร์อาจจะไปก่อนนะครับขดลวด แน่นอนนะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับฝากกดติดตามนะครับจะได้ ดูคลิปที่ช่างกบลงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป นะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม นะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ละหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ทำได้ทั้ง ไม่ได้เป็นช่าง หรือเป็นช่างทำได้หมดนะครับดูคลิปช่างกบทำได้เลยนะครับ <coughs> ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ